อากราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะกลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่องกะเทยไม่เคยขาดทุน ช่องที่กะเทยจะพาคุณไปปั่นสล็อตแบบแตกๆยั่วๆจ้า หลังจากรอบที่แล้วเราได้ไปกับ Way of the Qilin นะคะ ที่เราได้กำไรไปเนาะวันนี้เราก็กลับมาเจอกับมันอีกเลย ตามกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมค่ะคุณพี่วันนี้ดูซิจะเป็นยังไง อ่ะ เริ่มกันไปเลยค่ะ bet หนึ่งร้อยบาทกับทุนวันนี้มา สี่พัน นะ ไปเลย หมุนอย่างรวดเร็วไป สามสิบ ครั้ง เริ่ม อ๋อ หนึ่งร้อยได้ยี่จ้ะ หนึ่งร้อยได้ยี่จ้ะ หมุนไปเลยจ้ะ อ่ะ ได้สิบจ้ะ อ่า ได้สี่สิบจ้ะ เออ ไปเรื่อย ไปเรื่อยเลย อืม วันนี้เราทุนมาแบบจิบจิบจิบนะ จิบจอยนะ เออ วันนี้อยู่กันที่เดิมกับ mega ขีดเกม ซี ซี นะคะ อ่ะ ตอนนี้เว็บเขาก็กำลังมีกิจกรรมนะ การแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะคุณพี่นะ เออ รับเครดิตฟรีไปอีกเด้อ ไปจอยกันได้เด้อคุณพี่ อ่ะ ลงไหมเนี่ย ลงไหมเนี่ย หุย เออ ทั้งแผงค่ะ ก็ต้องลงแล้วแหละขนาดเนี้ย ลงเหอะ เออ เออ อ่ะ ยังไหลต่อได้อยู่ มันต้องลงแล้วพี่ อุ้ยถ้าเหรียญมาข้างหน้าก็คือได้ เอ๊ะ ได้อีก ไหลอีก เออ ขนาดนี้แล้วลงเหอะ ลงเถอะ เนาะ เนาะ เออ เออ ดอก อะไรของมึงเนี่ย อ่ะ ไปค่ะ ต่อกันเลย ลุ้น โอ้ยถ้าจะมาปุ๊บเข้าปั๊บมันก็ไม่ใช่ละสิพี่ มันก็ต้องให้เราลุ้นสิเนอะ เออ ลุ้นตาบอด ลุ้นไม่ไหว ลุ้นจนเก่งหมดแล้ว ลุ้นทุกวันเลย อ่ะ สะบัดเลย วันนี้จะแตกๆสับๆไหม สับละเอียดไหมวันนี้ โดยเซ เริ่ม ไปเลยจ้ะ ไปเลยจ้ะ เออ เลิศ โอ้โห เลิศไหลอีก อ่ะ มีวายเพิ่มอีกไปอีกได้ไหม ได้อยู่ กินผักไปเลยจ้ะ ได้อีกเด้อ มาไหม ยังได้อยู่ อย่างน้อยก็ครึ่งกระดานนะ เออ ไหลเลิศ มาอีก มาอีกได้ไหม โอ้โห อุตส่าห์มีวายนะ เสียดายเด้อ เป็นหนึ่งร้อยบาทกับ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ อันนี้คือไหลนอกนะคุณพี่นะ อย่างคุ้ม คุ้มสุด คุ้มสุดๆไปเลย อ่ะ ลุ้นกันต่อไป โอ๊ย ปากกว้างเลิศ อ่ะ เข้าโอคิวเลิศ เลิศ อ่ะ ยังมาอีก ได้อีก ได้อีก คุณพี่ เสียดาย ยังไงดี ซื้อไหม ซื้อค่ะ ซื้อไปเลย ยั่วๆ มาดูซิ พลิกแผ่นป้าย พลิกแผ่นป้ายมาแล้วค่ะ บวกสอง คูณ อีกสองเป็นสามนะ เริ่มเลยพี่ มา จะหมานหรือไม่หมานนะ หืม พี่ดอกกินเกลือมาเลยอะเค็มไม่ไหวเอ๊ะ กินน้ำปลามาเลยค่ะกินเค็มมาเลยค่ะ อ่ะบวกหนึ่งคุณพี่ แต่อย่าไปสบประมาทเขานะเดี๋ยวเขาฟ้องเรา เออไม่หรอกพี่เขาก็คงแบบเห็นอกเห็นใจเราอะเนาะ มาเลยจ้ามาเลยจ้า ฟาดลงมาเลยจ้า เลิศ คูณสิบไปเลยค่ะ คูณอีก อ่ะตอนนี้คูณสิบสามละคูณอีก คูณสิบสามไปอีกสามครั้งเริ่ม อ่ะคูณสิบหกไปเลย ขอไหลแบบจุกๆได้ไหม ไหลแบบจุกๆได้ไหม คูณสิบเก้าไปเลยค่ะเออเลิศ คูณยี่สิบสองอีกไหลอีกได้ไหม คูณยี่สิบสองกับ ครั้งสุดท้ายค่ะคุณพี่ ยี่สิบสองกับครั้งสุดท้าย ยังไงดี เข้าไม่เข้า โอ้ไม่เข้า เสียดายอ่ะ เสียดายไม่ไหวเลยนะเอออ่าได้มา เก้าพันห้าร้อยสิบ บาทกับเบ็ดหนึ่งร้อยนะ ไปซื้ออีก มั่นๆไปเลย มารอบนี้ชูแผ่นป้าย บวก สี่ฟรีสเปนแล้วก็หนึ่งคูณคูณหนึ่งเป็นคูณสอง ไปเลยจ้า ฮะ ฮะ ไปคูณห้า อ่ะไปคูณเจ็ด มีวายนะ เลิศ คูณเก้าไปเลยพี่ มีวายนะแล้วมีตัวต่อไหมไม่มีค่ะ ไป สิบลงมาได้ไหม สิบลงมาช่องที่สองได้ไหมคะ เลิศ เลิศ เลิศอีดอกเออ สิบไม่ลงเลยนะพี่นะอ่าเดี๋ยวบวกหนึ่งโย โอ้ โห บวกมาทำไม บวกอีกได้ไหม มีไวค่ะ แต่ก็ไม่มีตัวต่อเหมือนเดิมค่ะ เนาะงงไปเลยอ่า คูณสิบห้าแล้วนะตอนเนี้ยอ่าบวก free spin อีกหนึ่งไปคูณสิบเจ็ด ไหลได้ไหม ไม่ไหลแต่ยังได้บวกมาเพิ่มอยู่ เออ อ่ะ บวกมาอีกแล้วทุกคนเอ้ยตอนนี้มันบวกบ่อยแฮะแต่มันไม่ไม่ออกให้เลยอ่ะไม่แตะให้เลยไม่จ่ายเลย งง บวกเอาขำเวอร์ ได้เลิศ คูณสิบเก้าไปเลยจ้าคูณยี่สิบเอ็ดแล้วไหลอีกเลิศ คูณยี่สิบเอ็ดไปเลยจ้าพี่ ไหลอีก โอ้โหเสียดายอีกแล้ว คูณยี่สิบเอ็ดไปเลยจ้าจุกๆจ้า สี่พันแปด จ้าเป็นหนึ่งร้อยไม่กี่เกม สุด คูณยี่สิบสามไปเลยค่ะ ไหลต่อจ้าพี่อ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย โมโหแล้วนะ ไปอีกจ้า อ่ะเริ่มขัดใจแล้วเริ่มขัดใจแล้วยังไงเนี่ย โอ้โห จบที่คูณยี่สิบห้านะกับหมื่นสามเจ็ดร้อยนะ อ่ะ พอดีไหม ทุกคนพอไหมไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไปต่อจ้ะเพื่อความมั่นหน้ามั่นใจ วันนี้หนูดูดวงมาแล้วพี่เขาบอกว่าวันนี้ดวงหนูจะได้รับโชค ซื้อไปเลยเออ เขาบอกวันนี้ดวงหนูจะได้รับโชค หมอดูเขาบอกแล้ววันเนี้ย อ่ะสอง สามสี่กับคุณสองเก้าครั้งกับคุณสองหมอดูเขาบอกหนูแล้ววันนี้หนูแบบ เปิดซับรับโชค รับโชคแบบรับโชคอ่ะมาอีกหนึ่งให้สบายใจนะ มาคูณสามค่ะ บวกสอง free spin ไปเลยค่ะเออเฮ้ยหมอดูมันเลิศเว้ย รับโชควันนี้มารับโชค มาละกิเลนรับโชคพี่ อ่ะ ยังไงหมอดู ยังไงหมอดู เลิศ อ่ะ คูณสิบเอ็ดกับอีกสี่ครั้งค่ะเลิศคูณสิบสามไปเลยจ้ะ มาละ มาอีกละ อ่ะยังไหลได้อยู่ถึงจะได้น้อยแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เพิ่มคูณนะ อย่างน้อยก็ได้เพิ่มคูณนะเออ หืม จะได้ไหมเนี่ย เจ็ดกับอีกสามครั้งอ่ะคูณสิบเก้าไปเลยค่ะ เลิศ คูณสิบเก้าไปเลยค่ะ เลิศ วู้ หมื่นสี่ แปดร้อยเก้าสิบ ตอนนี้คูณยี่สิบเอ็ดอีกสองครั้ง ไปเลยค่ะ คูณยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบสามไปเลยค่ะไหลต่อค่ะ คูณยี่สิบห้าไปเลยค่ะ เลิศ เลิศ ฉันบอกเลยว่ามันเลิศ ตาม Lucky on Time เลย โอ้โห แสดงปาฏิหาริย์ทุกวันอภินิหารทุกวัน นะ อ่ะ อ่ะยังไงเห็นเห็นกันอยู่ เห็นเห็นกันอยู่คุณพี่ขา เออ อ่ะแต่ต้องว่าวันนี้ต้องพอแค่นี้แหละเพราะรู้สึกว่ามันก็ได้มามากพอสมควรนะทุนมาวันนี้ สี่พัน บาทนะได้กำไรมาประมาณ สองหมื่นหกพัน อ่ะสำหรับวันนี้ใครที่กำลังดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่องสำรองไว้ด้วยกระเทยไม่เคยขาดทุน V.2 นะ อ่ะวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจ้าพี่แม่